เราไม่เสียสัจจะเราไม่เสียศรัทธาหนึ่งผลงานมาเพลงมาเงินไปเงินมาเพลงไป เงินมาเพลงก็ไป <laughs> ลิ้นกูปีนกัน เงินมาเพลงก็ไปขอบคุณพี่สาวด้วยนะ200 บาทเด้งดึงนะฮะจะมีใครรัดคิวอีกก็บอกเลยนะฮะ220นะฮะ ลดแล้วลดแล้ว ลด ฮะ โบลักสีดำ20 บาทเองไม่ใช่เหรอ อ๋อถ้า20 บาทหนูเก็บไว้ เป็นทุนตอนดึกๆได้ไหม ได้มา รักครั้งแรกแค่เจ็บๆคันๆรักครั้งแรกมันก็แสบนิดหน่อย รักครั้งแรกมันก็อ้อย จำแล้วจำแต่ไม่จำนะฮะโอ้ยโอ้ยไม่ยิ่งน้ำกันยาวเถอะ อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อห่างไกลหัวใจยังคง ยามน้องหลับตาลง อาจยังคงตีตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึม รอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นางกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใด น้องยังบ่ลืมต้องห่างกันไกลหมดใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดจะบ่มีไกลได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอ้ายมาก็กับบ่สนใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ใครได้ผัวอายุตอน14 ปีขอเสียงหน่อยแล้ว มันก็สิเอาแล้วแท้ แสดงว่าออกจากโรงเรียนสี่เลย มันก็สิเจ็บแล้วมันยังหน่อยอยู่ โอ้ยเกินไปเกินไปแล้ว ต้องห่างกันไก หมดใจใจน้องอยู่กับไป จะเหงาเพียงใดจะบ่มีไกลได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าสู้ใจไปเคียงข้าง รักบ่มีว่าจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีว่าจางผู้ชายคนแรก ที่รัก ที่รักซับเหงื่อให้หน่อย ลูกชาย โอ้ยเช็คค่อยๆนี่ลูกแม่ชิลม บ่ได้ผัวน้ำบ้านเขาดอกลูกมาเฝ้า มีลูกชายผู้เดียวก็เฝ้ามืออื่นก็ต้องไปนะแม่ก็ได้เด้อ <laughs> พรุ่งนี้อยู่ที่บุรีรัมย์ไปอีกหนึ่งคืนสัญญาแล้วให้บินกลับโอเค ฮะกลับมาเพราะท่านฮะ จากหนึ่งแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง ฮะ เอียก่อนฮะ เมียพร มึงบ่บันเมียพร พอดีข่อยบ่เคยสีเมียพรจักเทื่อ ข่อยไม่จะจ่ายสดเลย ขอบคุณแม่ที่ตามมาจากกรุงเทพนะคะ ได้โอเคหันหน้าไปหันหน้าไปหันตูดมาแม่โอเค แม่ยิ้มใส่กล้องแม่ไม่ต้องมองหน้าหนูค่ะ
จับทำกิ๊กเลยนะเนี่ย
มาขึ้นมาแล้ว เวลาเราน้อยเร็วๆใส่ประหยัดขอบคุณนะแม่ มาคือฟังแต่เพลงเก่าๆถึงพูดแห่งหลองบ่ได้อยู่บูรักสีดำเนี่ย มีแต่คนมักโอเคแม่จัดไป เพลงไหนฮะ เฮ้อบ่ได้แล้วเพลงนี้ เส้น2 4นี่บ่ได้เลย ไม่ได้จริงๆถ้าบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เอาเงินตัวคนหรอก ฮะ ขั้นไหก็เอาอยู่